สวัสดีครับ สวัสดีน้ำฟนบ่าวนครพนมนะครับ มื้อนี้ก็มาครับ บ่ได้นึ่งข้าวนะครับ นี่เป็นการนึ่งลูกประคบนะครับ ลูกประคบที่ว่าน้ำฝนได้สั่งซื้อมาเป็นลูกประคบสมุนไพรนะครับ เอามาใส่ผ้านี่ครับ ผ้าซักสะอาดสะอาดแล้วก็เอามาห่อนะครับ ห่อแล้วก็มานึ่งครับ ใส่หวดนะครับ หวดกับหวดที่เฮาซื้อมานะ นึ่งเฉพาะหวดที่ว่าบ่แม่นไปร่วมกับหวดนึ่งข้าวนะครับ นี่คือเป็นหวดเฉพาะนะครับ นึ่งใส่มาประมาณสักเปลี่ยนสองเทื่อแล้วครับ เอาประคบคอบ่าไหล่นะครับ กระดูกเส้นนะครับ ตรงที่คอนะครับ ผ่อนคลายนะครับ พอเอาใส่คอใส่ไหล่ตอนร้อนๆ นะครับ ลูกประคบนี่มันก็จะซอยให้เฮาคลายเส้นเฮานะครับ ที่ตรงบ่าไหล่ของเฮาได้ดีมากๆ เลยนะครับ บ่าวน้ำฝน